แยแมวนะคะตำแยแมวตัวนี้นะคะ สมุนไพรที่แมวกินได้ คนก็กินได้เหมือนกัน เป็นสูตรที่ใครที่มีปัญหาเรื่องของอาการอ่อนเพลีย เลือดลมไหลเวียนไม่ดี มีปัญหาเรื่องปอด หอบหืด หายใจไม่ค่อยสะดวก หายใจไม่ค่อยอิ่มอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้หมอยุ้ยมาแจกสูตรง่ายๆนะคะ จากต้นตำแยแมวค่ะ สูตรที่1นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้หอบหืดนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะไปหาต้นตำแยแมวมานะคะ ประมาณ 3-4 ต้นนะ ใช้ทั้งใบแล้วก็รากเลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต้มน้ำประมาณ 1-2 ลิตรนะคะ 10-15 นาที ก็กรองเอาเฉพาะน้ำอะค่ะ ต้มทานวันละ1แก้วนะคะ ไม่ต้องกินเยอะเนาะ ส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขยายปอดนะคะ ขยายหลอดลมให้มันโล่ง แนะนำทานสักประมาณ 5-7 วันก็หยุดทานนะคะ ไม่ต้องกินนานเกินไปนะคะ อาการหายดีแล้วก็หยุดทานได้เลย สูตรที่2นะคะ จะเป็นสูตรในการขับพยาธิเส้นด้าย จะใช้ทั้งแบบสดแล้วก็แบบต้มก็ได้นะคะ ถ้าแบบต้มเนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของใบสดนะคะ ต้มน้ำเหมือนสูตรแรกเลย อีกสูตรนึงนะคะ เราเอามาทำแบบลักษณะของคั้นสดนะคะ ก็คือเอาใบตัวตำแยแมวเนี่ยล้างให้สะอาดนะแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็คั้นเอาน้ำสดนะคะ ใส่นะคะกระเทียมสักประมาณ 1-2 กลีบเล็กๆนะคะตำให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทานสดนะคะ สักประมาณครึ่งถ้วยกาแฟนะคะ ไม่ต้องกินเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินตัวเนี้ยเยอะนะคะ มันจะทำให้ท้องเสียได้ หรือว่าอาจจะอาเจียนได้ ก็ลองดูนะคะ ตัวสูตรนี้ก็เน้นในเรื่องของหอบหืดเรื่องปอดโดยเฉพาะนะคะ ตัวตำแยแมวเนาะ ก็ระวังในการทานด้วยนะคะ อย่าทานเยอะเกินไป อย่าทานต่อเนื่อง เพราะสมุนไพรอ่ะมันจะกินต่อเนื่องเยอะหรือว่านานไม่ได้นะคะ ถ้าจะเสียสมดุลเนาะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ปรึกษาหมอยุ้ยได้นะคะ